สวัสดีครับผมพิธาครับ
ไหมศิริกัญญาค่ะ
และแล้ววันนี้เราก็มาถึงวันสุดท้ายของการพิจารณางบประมาณปี หกสี่ นะครับ ก็ต้องพูดว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์หมดสภาพทางการเมืองเรียบร้อยแล้วครับ วันแรกเราคิดว่าจะต้องคว่ำบาตรเฉพาะงบประมาณ วันที่สองเราคิดว่าต้องเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจ วันที่สามคุณไหมเสนอให้ยุบสภาเรียบร้อยครับ
พรรคก้าวไกลเราพร้อมที่จะขอมติอีกครั้งจากประชาชน ย้ำอีกครั้งนะคะว่าสิ่งที่เราอยากให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและไม่ทันใจ ซึ่งไม่ใช่ทันใจแต่เฉพาะพวกเรานะคะ แต่ไม่ทันใจประชาชนคือตัวท่านนายกรัฐมนตรี แต่แทนที่ท่านจะตระหนักเมื่อสักครู่ท่านกลับดึงเอาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มากลบเกลื่อนความผิดพลาดของท่านเอง ฉันคิดว่าท่านต้องปรับทัศนคตินะคะ เลิกคิดว่าคนเห็นที่ต่างจากท่านเป็นพวกชังชาติ เป็นพวกไม่หวังดี เลิกป้ายสีว่าคนที่เห็นต่างจากท่านเป็นพวกคิดร้ายต่อสถาบันหลักของชาติ สิ่งที่ประชาชนรอการเปลี่ยนแปลงมาตลอด หก ปี แต่ไม่ทันใจจริงๆค่ะ ก็คือตัวนายกรัฐมนตรี แล้วเราจะรอต่อไปไม่ได้แล้ว ถึงเวลาแล้วที่ท่านควรยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนค่ะ
มันไม่ใช่แค่งบประมาณเล็กๆน้อยๆปีต่อปี แต่ว่ามันเป็นชุดความคิดที่ไม่เข้าใจว่า เจ็ดปีที่ผ่านมาตั้งแต่ยึดอำนาจสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านบริหารประเทศมา สองพัน กว่าวัน ใช้งบประมาณไป ยี่สิบ กว่าล้านล้าน ยี่สิบ กว่าล้านล้านหารด้วย สองพัน กว่าวัน เท่ากับพลเอกประยุทธ์ใช้งบประมาณวันละ หนึ่งหมื่น ล้านบาท หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปีที่ท่านบีบคอภาษีประชาชนออกมาใช้ นี่ผมคุยกับคุณไหมมานี่แค่ สิบ นาทีนี่ก็ เจ็ดสิบ ล้านบาทแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเอาหมื่นหมื่นล้านบาทต่อวันหารด้วยจำนวนนาที คุณจะเข้าใจทันทีเลยว่าพลเอกประยุทธ์ใช้งบประมาณ นาทีละ เจ็ด ล้านบาท สิบ นาทีที่ผมคุยกับคุณไหมอยู่นี่ เจ็ดสิบ ล้านบาท พลเอกประยุทธ์ได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว เจ็ด ล้านบาทนี่ไม่รู้ว่าจะมีคนไทยกี่คนที่เขาใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อที่จะมีเงินได้ขนาดนั้น ชีวิตคนไทยทั้งชีวิตหนึ่ง หนึ่งชีวิตเท่ากับหนึ่งนาทีของพลเอกประยุทธ์ แล้วจะไม่ฟังคนอื่น ไม่ฟังสมาชิกผู้แทนราษฎร ไม่ฟังเสียงประชาชนใดๆทั้งสิ้น มันถึงได้เป็นระบบที่ ไม่มีทางที่เป็นระบบที่เป็นทางตัน แล้วก็ไม่มีทางออกให้กับคนที่อยู่ในประเทศไทยด้วยกัน คนที่ต้องก็มีความ ต้องการที่จะเห็นชาติพัฒนาไปในอนาคตเช่นเดียวกันไม่ได้ต่างจากใครคนใดคนหนึ่ง เพราะว่าปัญหาที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นปัญหาของแค่งบประมาณ แต่ว่ามันเป็นปัญหาของชุดความคิดที่ไม่ทันสมัยที่ล้าหลัง แล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์ของอนาคตที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ สิ่งที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือว่างบ หกสี่ เนี่ยไม่มีหน้าตาอะไรที่มันแตกต่างไปจากงบปี หกสาม เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ทำให้เราไม่สามารถที่จะยอมรับหลักการของร่างพรบฉบับนี้ได้เลย ถ้าเกิดมันไม่ได้มีการรื้อใหม่ เปลี่ยนใหม่ ปรับใหม่ให้มันเข้ากับสถานการณ์วิกฤตได้
ซึ่งตอนนี้เนี่ยงบประมาณมันต้องเป็นงบประมาณสำหรับทุกคน แต่ถ้าอ่านหน้าแรกของงบประมาณก็จะรู้เลยว่างบประมาณนี้ผิดตั้งแต่สมมุติฐาน ไม่ใช่งบประมาณที่ผิดที่แค่ผิดที่วิสัยทัศน์ ไม่ใช่งบประมาณที่ผิดแค่การเรียงลำดับความสำคัญ แต่เริ่มต้นสมมุติฐานมาก็ผิดแล้ว เขาเข้าใจว่าเศรษฐกิจปีนี้ไม่ได้แย่เท่าไหร่ เขาคิดว่าเศรษฐกิจปีนี้ไม่ได้แย่เท่ากับต้มยำกุ้ง แต่ถ้าคนที่พอที่จะอ่านหนังสือหรือดูเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์สักหน่อยก็จะรู้ว่าปีนี้แย่ที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี
ที่ผ่านมาใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าหนักหนากว่าต้มยำกุ้งมาก
พูดไปแล้วผมก็ต้องย้ำอีกครั้งครับว่าภายใต้สถานการณ์วิกฤตโรคระบาดโควิด สองพันสิบเก้า นี้นะครับเรา กำลังเผชิญกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ครับ ที่ไม่ใช่การคุกคามทางการทหาร แต่เป็นการคุกคามทางโรคระบาดซึ่งส่งผลกระทบนะครับต่อวิกฤตทางเศรษฐกิจที่หนักหนาแล้วก็ใหญ่หลวงที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ
สิ่งที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือเดียวที่พลเอกประยุทธ์ได้พูดถึงตลอดเวลาเวลาที่เราทวงถามว่าท่านจะแก้ปัญหาการว่างงานยังไง ท่านจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำยังไง ท่านก็จะควักเอายาวิเศษก็คือพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท
แล้วก็งบกลาง
แล้วก็งบกลางทั้งๆที่
แล้วก็งบนอกงบประมาณ
แล้วก็เงินนอกงบประมาณนะคะ ทั้งๆที่หนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยก็ใช้ไป เกือบหมดแล้วในส่วนของเงินเยียวยาเหลืออยู่แค่ประมาณ สองแสน กว่าล้านบาทเท่านั้นเอง ส่วนของเงินฟื้นฟูก็เพิ่งอนุมัติไปได้แค่แสนล้านบาท แต่ว่าสี่แสนล้านบาทเอาจริงๆแล้วมันน้อยมากเลย ถ้าจะช่วยให้พ้นวิกฤตนี้ไปได้ เราถึงได้เรียกร้องว่างบ หกสี่ เนี่ยก็ควรจะต้องจัดเพื่อทำให้สามารถฟื้นฟูวิกฤตของประเทศได้ด้วย
นี่คือความหมายของคำว่ามหาประยุทธภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากจะเป็นปีที่ประชาชนทุกแสนสาหัสแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยด้วยว่าเป็นปีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีใช้งบประมาณแผ่นดินครบ ยี่สิบ ล้านล้านบาทตั้งแต่บริหารประเทศ ยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ท่านเป็น นายกรัฐมนตรีที่ใช้งบประมาณประเทศแผ่นดินต่อเนื่องมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย แต่น่าแปลกใจที่ผ่านมา หก ปีเงิน ยี่สิบ ล้านล้านบาทของพลเอกประยุทธ์นั้นขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้น้อยมาก โตเพียง สาม ล้านล้านบาทเท่านั้นครับท่านประธานจาก สิบสาม ล้านล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ท่านยึดอำนาจมาเป็น สิบหก ล้านล้านบาทในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง การแก้ปัญหาที่ผ่านมาอาจกล่าวได้ว่าเศรษฐกิจไทย ดื้อยาขนาดหนัก นี่คือมหาประยุทธภัย ที่ยิ่งเพิ่มงบประมาณความเชื่อมั่นยิ่งลดลง
แล้วถ้าดู ยี่สิบ ล้านล้านบาทเนี่ยมันสร้างประโยชน์โพดผลทางเศรษฐกิจให้กับประเทศยังไงบ้าง
เหมือนกับการชี้แจงครับงบประมาณยิ่งเพิ่มดัชนีความ มั่นใจยิ่งลง
เชื่อมั่น
พลเอกประยุทธ์ยิ่งชี้แจง <laughs> ความมั่นใจของสสยิ่งลดลดจากตอนแรกที่โอเคงบประมาณก็พอวันที่สองมาโอเคสงสัยคุณต้องเปลี่ยนเศรษฐกิจวันที่สามมา
อืม
คุณไหมศิริกัญญาเสนอยุบสภาเลยตอนนี้ถ้าเศรษฐกิจจะไปได้ต้องเอาผู้นำคนใหม่ครับพลเอกประยุทธ์ต้องออกไป
ไม่ได้ละ ยุบสภาเลยค่ะ ค่ะ ถ้ามาดูผลงานของการอภิปรายของสสก้าวไกลในแต่ละวัน พิธาเห็นว่ายังไงบ้างคะ
อันนี้เป็นเรื่องตลกนะครับ อภิปรายวันหนึ่งแล้ว ถ้าประชาชนฟังสสอภิปรายหนึ่งวันแล้วไปอ่านข่าวหนึ่งวันเช่นสสเท้งณัฐพงศ์ อภิปรายเรื่องเกี่ยวกับ รัฐบาลดิจิทัล
จากทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้ครับนับตั้งแต่ Digital ไอ ดี หรือการสร้างตัวตนให้กับทุกคนในโลกดิจิตอลมาจนสู่การทำ Open Data หรือข้อมูลเปิดแพลตฟอร์มที่จะแปลงสภาพข้อมูลสาธารณะที่ล่องลอยอยู่แล้วในอากาศให้กลายมาเป็น asset หรือสินทรัพย์ที่ไม่มีวันเสื่อมราคาจนมาจบการทำ Open Government หรือรัฐเปิดเผยสร้างความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมของประชาชนครับพวกเรายืนยันครับว่ารัฐไทยมีศักยภาพและทรัพยากรทรัพยากรเพียงพอที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้จากภาษีของคนไทยทุกคนรวมกันแค่คนละยี่สิบบาท
ก็จะมีข่าวออกมาว่าสตง.บอกว่าเน็ตประชารัฐเมื่องบประมาณปี
ใช้ไม่ได้บ้างละอืม
หกสิบหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านใช้ไม่ได้ ในขณะที่สสโรมพูดถึงงบประมาณที่ไม่ทำให้ประชาชน แตกแยกกัน
เท่ากับว่า กอรมนมีงบเพื่อสร้างความแตกแยกในพื้นที่ หนึ่งพันสามสิบสี่ ล้านบาท ท่านประธานครับ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของสสวิโรจน์ จากอดีตพรรคอนาคตใหม่ซึ่งวันนี้อยู่ร่วมกันกับผมในพรรคก้าวไกล ตัวท่านสสวิโรจน์ได้เคยกล่าวถึงเว็บไซต์ puloni dot blogspot dot com ที่สนับสนุนโดยกอรมนในการทำปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือ ไอ โอ ในพื้นที่ชายแดนใต้เช้านี้ผมลองเปิดเว็บไซต์นี้ดูอีกครั้งครับ ปรากฏว่ายังอยู่ครับ และยังอัปเดตบทความสร้างความแตกแยกจนถึงทุกวันนี้ โจมตีองค์กรสิทธิมนุษยชนโจมตีประชาชนที่เห็นต่างจากรัฐบาลยังไม่มีหยุดหย่อน นี่คือส่วนหนึ่ง ของการเพิ่มประสิทธิภาพข่าวกรองด้วยหรือเปล่า นี่คือส่วนหนึ่งของการเพิ่มประสิทธิภาพของการสร้างความแตกแยก ในหมู่ประชาชนหรือเปล่าครับท่านประธาน
ก็จะมีหมายเรียกไปหากลุ่มที่ใช้ศิลปะในการแสดงออกความคิดเห็นทางการเมือง
พฤษภาคมที่ผ่านมาตอนนี้ก็เป็นเวลาเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้ว ปรากฏว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่เราไปเช่าเครื่องปั่นไฟ บริษัทที่ให้เรายืมอุปกรณ์ในการฉายเลเซอร์และโปรเจคเตอร์ ไปจนถึงช่างภาพอิสระที่ตามไปถ่ายรูปในวันนั้น แล้วก็คนขับรถของเรา ถูกหมายเรียกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ การที่จงใจทำแบบนี้ต้องการสร้างความกลัวให้เกิดขึ้นในหมู่ศิลปินในกลุ่มคนทำงานศิลปะหรือไม่
ในขณะที่สสกอล์ฟธันวารินอภิปรายเรื่องวัฒนธรรมกินได้
อยากบอกค่ะว่ารสนิยมไม่ได้สร้างได้ภายในวันเดียวนะคะ เราต้องสร้างวัฒนธรรมการกินงานศิลปะให้เหมือนกินข้าวกินกาแฟให้ได้ค่ะ ซึ่งเราก็มีโมเดลที่ดูได้อย่างชัดเจนก็คือประเทศ เกาหลีใต้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ อุตสาหกรรมเพลง อุตสาหกรรมแฟชั่นนะคะ อุตสาหกรรมเครื่องสำอางนะคะ อุตสาหกรรมท่องเที่ยว ซึ่งสินค้าต่างๆ เหล่านี้ล้วนสอดแทรกมากับภาพยนตร์ ซีรีส์ หรือสื่อบันเทิงทางวัฒนธรรมต่างๆ และถูกส่งออกขายไปทั่วโลก สร้างรายได้ให้แก่ประเทศเกาหลีใต้ จนสามารถ พัฒนาจากประเทศยากจนนะคะ ที่มี จี ดี พี ในประเทศต่อหัวต่ำกว่าประเทศกานาในทวีปแอฟริกาใต้ ในปี หนึ่งเก้าหกห้า จนสามารถสยายปีกนะคะ ขึ้นมาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจของประเทศใหญ่เป็นอันดับ สิบสอง ของโลกได้
วันเดียวกันกลุ่มศิลปินเกาหลีไอดอล Blackpink อัพวิดีโอขึ้น YouTube วิว แปดสิบสอง ล้านวิว
งานเรียว
Blackpink in your area.
นี่คือวิธีคิดของรัฐบาลไทยกับวิธีคิดของของคนระดับโลก ซึ่งถ้าประเทศไทยจะรอดได้มันต้องเป็นระดับความคิดระดับโลกประมาณขนาดนั้น สสวิโรจน์พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณการศึกษา
นี่มันไม่ใช่ new normal แต่มันเป็น very old coconut shell หรือกะลาใบเก่าๆใบเดิม งบประมาณปี หกสี่ นี้ผมยืนยันเท่าที่ผมอ่าน มันไม่ใช่งบการศึกษาเพื่อสร้างให้เด็กเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นพลโลก แต่เป็นงบที่เอากะลาน้ำแข็งมาครอบเด็กไทย และผมเชื่อว่าถ้าให้พลเอกประยุทธ์และรัฐบาลนี้ทำต่อไปจัดงบประมาณงบประมาณแบบนี้ต่อไป ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของประเทศของเด็กไทยในภาพรวม จะยังคงต่ำแบบนี้ต่อไปและยังคงเหลื่อมล้ำอยู่แบบเดิม ซึ่งผมและพรรคก้าวไกลยอมรับกับงบประมาณทางการศึกษาแบบนี้ไม่ได้ และจำเป็นต้องโยนกะลาใบนี้คืนให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มีข่าวออกมาว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องไปขโมยเสื้อผ้ามาให้นักมาให้ลูกไปสำหรับวันเปิดเทอมวันแรกอย่างเงี้ยครับมันเป็น
ใช่
วันที่ที่ประเทศไทยมืดมนเหลือเกิน
ไอ้การอภิปรายในสภารอบนี้นะคะสามวันเนี่ยของพรรคก้าวไกลเองแล้วก็มีการนำเสนอแนวคิดนะในการจัดสรรงบประมาณแบบใหม่ใช่ไหมเราก็พูดถึงการเปลี่ยนนิยามความมั่นคงใช่ไหมทุกคนก็จะเคยชินกับความมั่นคงแบบเดิมๆที่เป็นความมั่นคงทางการทหารเราต้องป้องกันประเทศจากสงครามและภัยคุกคามจากต่างประเทศแต่ว่าในเวลานี้เนี่ยเราอยากเห็นประเทศเนี่ยเปลี่ยนนิยามความมั่นคงจากการทหารไปเป็นเรื่องอาหารเรื่องสาธารณสุขเรื่องของความมั่นคงจากภัยพิบัติอย่างภัยแล้งแล้วก็ไฟป่านะคะ
ภายใต้สถานการณ์ที่ประเทศต้องกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาท ภายใต้สถานการณ์ที่หนี้สาธารณะ จะชนเพดานอยู่แล้วนะครับโครงการซื้ออาวุธใหม่ ชะลอได้หรือไม่
เราก็เห็นว่าสส ทั้งสสคุณหมอเอกภพแล้วก็คุณหมอวายโยก็ออกมาพูดเรื่องของสาธารณสุขนะคะว่า งบที่จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจของการบริการสาธารณสุขที่ที่ มีคุณภาพแล้วก็ทั่วถึงเนี่ยมันไม่ได้ถูกเตรียมไว้อย่างเพียงพอในสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์วิกฤต คนกำลังตกงาน พอตกงานเนี่ยก็ต้องหลุดจากระบบประกันสังคมแล้วก็มาอยู่ ใช้งบบัตรทองแต่ว่างบบัตรทองเนี่ยเตรียมไว้สำหรับคนเพียงแค่สี่สิบเจ็ดล้านคนซึ่งลดลงจากปีที่แล้วด้วยซ้ำไปแสดงว่างบประมาณนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งสมมติฐานไว้ว่าวิกฤตเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำไป
ต่อไปเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าคนจะตกงานในภาพรวมเนี่ย สามถึงเจ็ดล้านคน ขอสไลด์ต่อไปครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคนที่ตกงานจากประกันสังคม ก็ต้องย้ายไปที่บัตรทองสปสช.งบประมาณบัตรทองก็จะต้องรับผิดชอบคนจำนวนมากขึ้น ถ้าคิดซะว่าสามล้านคนแล้วครับเรามีสถานการณ์ที่ตกงานไม่เยอะละกันสามล้านคนสปสช.ต้องใช้งบประมาณเพิ่มจากที่ตั้งไว้ในปีหกสี่เนี่ยมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านบาท ผมก็เลยไปพลิกดูในเล่มงบประมาณครับเล่มขาวคาดม่วง เราดูทุกเล่มฮะเราดูละเอียดทุกตัวอักษรที่เขียนมา ปรากฏว่าครับสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติเขียนเป้าหมายผู้มีสิทธิ์การใช้บัตรทองเนี่ยปีหกสี่เมื่อเทียบกับปีหกสาม ตั้งไว้ว่าลดลง หกแสน คน อ้าว อย่างนี้แสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าเราไม่ได้เตรียมการไว้สิครับสำหรับการรับมือคนที่จะต้องไปใช้บัตรทองมากขึ้นณวันนี้ครับ สามแสน คนที่ตกงานวันนี้ต้องเปลี่ยนไปใช้บัตรทองต้องใช้เงิน หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท อาจจะมีพอในงบกลางแต่ถ้ามากกว่านั้น
ส่วนของคุณหมอวายโยพูดถึงเรื่องของวัคซีนนะคะว่าเรามีพรบความมั่นคงด้านวัคซีนแต่งบวัคซีนเนี่ยจะได้หรือไม่ได้เนี่ยไม่มีความมั่นคงเลยไม่มีอะไรการันตีว่าปีปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้งบมาวิจัยวัคซีนหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าต้องไปของงบจากกองทุนสกสว
อืม
นะคะในแต่ละปีแล้วแล้วแต่ว่าเขาจะอนุมัติหรือเปล่า
เรามาดูนะครับว่าสถาบันวัคซีนเนี่ยแนวโน้มเป็นอย่างไรตั้งแต่ก่อตั้งมานะครับ ปี หกหนึ่ง ครับ กำเนิดเกิดมาได้งบประมาณอยู่เจ็ดสิบกว่าล้านนะครับ ปีถัดไปหั่นไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือห้าสิบกว่าล้านปีถัดไปครับท่านหั่นไปอีกครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือสี่สิบกว่าล้านปีนี้ครับ post covid จริงๆยังอยู่ intra covid แล้วยังมีโควิดอยู่เลยนะฮะสบคก็ยังอยู่นะครับเราก็ยังกาดอย่าตกกันอยู่นะครับ ยังตัดงบเข้าไปอีกครับ ตัดไปอีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ new high ครับไม่ใช่สิครับ new low กองทุนกสวครับที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสกสวครับ งบประมาณเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับเทียบจากปีหกหนึ่งนี่เห็นได้อย่างชัดเจนงบกลางปีนี้ครับเพิ่มมาที่ เก้าจุดห้า หมื่นล้านครับ เป็นงบกลางสำหรับโควิดสองพันสิบเก้าเนี่ยเป็นผมตีกลมๆประมาณสัก สี่หมื่น ล้านเนี่ยนะครับท่านประธานปัญหา ของงบกลาง และปัญหาของงบกองทุนก็คืออะไรครับ ก็คือว่ากลไกรัฐสภาเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบรายละเอียดได้เลยครับท่านประธานครับ และไม่รู้ว่าท้ายที่สุดจะเอาไปทำจริงหรือเปล่า
แสดงว่าเราไม่ได้มีความมั่นความมั่นคงใน
อืม อืม
วัคซีนเท่านั้นที่เรามีพรบความมั่นคงเรา
ใช่
มีปัญหาเรื่อง เอส เอ็ม อี กำลังจะเจ๊งแต่ว่าไม่มีสักคำในงบของปีหกสี่ที่บอกว่าจะช่วยเหลือเยียวยา เอส เอ็ม อี ที่กำลังจะเจ๊งมีแต่งบที่ใช้ในการใช้หนี้ หนี้เดิมที่เคย ให้ เอส เอ็ม อี Bank ปล่อยกู้ไปหรือว่าให้บสย.ค้ำประกันสินเชื่อไป
ดิฉันคิดว่ารัฐบาลต้องเปิดโอกาสให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งเงินทุนมากขึ้นนะคะ และในมุมมองของพรรคก้าวไกล หากพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล นี่จะเป็นอีกเป้าใหญ่ของเราที่เราจะทำให้ได้นะคะ คือเราจะตั้งเป้าไว้เลยว่า เอส เอ็ม อี จะต้องมีสินเชื่อกับสถาบันการเงินให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภายในระยะเวลา ห้า ปี ซึ่งถ้าเทียบกับประเทศที่สนับสนุน เอส เอ็ม อี อย่างไต้หวันแล้ว มีอัตราการเข้าถึงสินเชื่ออยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และพรรคก้าวไกลเชื่อว่าเราไปถึงจุดนั้นได้ ถ้าเราเอาจริงกับเรื่องนี้ค่ะ
เราพูดถึงเรื่องแรงงานนะคะแรงงานกำลังจะตกงานมหาศาลไม่มีการพูดถึงเรื่องของการจะสร้างงานใหม่ๆหรือว่าการกระตุ้นให้เกิดการจ้างงาน
อืม อืม อืม
ในขณะที่งบของกรมการจัดหางานก็
ลดลง
ลดลงแล้วก็เป้าหมายที่จะทำให้งานเพิ่มขึ้นก็ลดลงด้วย
อืม
ความมั่นคงในชีวิตแบบนี้บ้างนะคะท่านประธาน สวัสดิการสังคมที่เหลื่อมล้ำ ทำให้ประชาชนคนส่วนใหญ่ในประเทศไม่มีสิ่งใดมารองรับเวลาที่ต้องเจ็บตัวจากเศรษฐกิจหรือวิกฤตแบบนี้เลย ไม่เหมือนนายทุนที่ท่านเอาฟูกไปรองรับหุ้นกู้ก็อุ้มให้ส่วนประชาชนนะคะเวลาล้มลงพื้นไม่พอค่ะหัวฟาดก้อนอิฐอีกด้วย เพราะนอกจากปัญหาตกหล่นไม่ทั่วถึงแล้ววิกฤตครั้งนี้ยังทำให้เกิดปัญหาการว่างงานและรายได้ลดลง จากการสำรวจกลุ่มผู้มีรายได้นะคะ ในแต่ละกลุ่มเห็นได้ชัดเจนเลยว่าก่อนเกิดสถานการณ์โควิดมีงานทำนะคะแต่พอหลังสถานการณ์โควิดเนี่ยกลายเป็นคนที่มีรายได้ลดลง ซ้ำร้ายไปกว่านั้นถูกเลิกจ้างนะคะ บางคนที่ทำงานถูกปิดลง แต่ในขณะเดียวกันกระทรวงแรงงานกลับลดงบประมาณที่จะจัดสรรเรื่องกรมจัดหางานในตรงนี้ดูมันจะย้อนแย้งไปหน่อยไหมคะท่านประธาน
เรื่องการศึกษาเราเจอว่าเด็กกำลังจะหลุดออกจากระบบนะคะต้องออกจากโรงเรียนกลางคันเพราะว่าพ่อแม่ไม่มีเงินที่จะส่งลูกไปเรียนแล้ว
อืม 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 อืม
แต่ว่างบประมาณที่จะช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสเด็กที่ขาดแคลนแล้วก็กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาที่เขาจะส่งเงินตรงไปให้เด็กที่ยากจนเนี่ยกลับถูกตัดลดงบประมาณลงทั้งคู่เลย
อืม
เรามีเด็กยากจนอยู่ถึง หนึ่งจุดหกสี่ ล้านคน และใน หนึ่งจุดหกสี่ ล้านคนนี้มีเด็กยากจนพิเศษที่ผู้ปกครองมีรายได้ต่ำกว่าเดือนละ สามพัน บาทต่อเดือนเนี่ยถึง เจ็ดแสน คน และเด็กกลุ่มนี้เสี่ยงมากๆที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษา ยิ่งเจอโควิดแบบนี้ นักวิชาการประเมินครับว่ามีโอกาสที่จะหลุดจากการศึกษามากกว่าเดิม แทนที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะอุดหนุนงบประมาณเพิ่มขึ้น กลับไปตัดงบประมาณเพื่อซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำเพื่อเอามาให้ท่านนายกใส่เข้าไปในงบกลาง และตีเช็คให้ท่านนายกเซ็นเช็คได้คนเดียว ทอดทิ้งเด็กที่ยากจนเหล่านี้ได้ยังไงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นี่นี่คือที่คุณหมายพูดคืองบประมาณที่ตอบโจทย์อนาคต
วัคซีน
ซึ่งถ้าเราไม่พยายามที่จะเปลี่ยนทิศทางของประเทศเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มของทศวรรษที่ถดถอยเลย
อืม
มันจะเป็น lost decade ที่เราไม่ควรที่จะมาเจอนี่เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องชีวิตของเรา
อือฮึ
ชีวิตของผมชีวิตของคุณ
อือฮึ
เป็นเรื่องการงานของเราเป็นเรื่องอนาคตของเราเพราะฉะนั้นเราต้องกระตือรือร้นแล้วก็ใส่ใจเพื่อที่จะหาวิธีเปลี่ยนทิศทางของประเทศนี้ให้ได้งบประมาณเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราเท่านั้นเอง
อือฮึ
หลายท่านพูดเก่งนะครับ ผมยอมรับเป็นคนรุ่นใหม่พูดเก่งนะ แต่อย่ามากล่าวหาว่าผมเนี่ยใช้กฎหมายไปไปกับผู้เห็นต่าง กฎหมายเขาอยู่ของเขาเฉยๆผมก็นั่งผมอยู่เฉยๆใครผิดกฎหมายก็โดนลงโทษให้ผมทำไงผมสั่งเขาได้ไหมถ้าผมสั่งได้นะมันคงไม่เป็นอย่างนี้หรอกมั้งแต่ผมไม่ได้สั่งเนี่ย ระวังตัวบ้างก็แล้วกัน
ในขณะที่พลเอกประยุทธ์ขู่ผู้แทนราษฎรอย่างพวกเราว่าให้ระวังตัวไว้เรื่องผิดกฎหมายพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่ฉีกรัฐธรรมนูญเป็นคนที่ผิดข้อหากบฏเป็นคนที่ทำการนิรโทษกรรมตัวเองอันนี้อันนี้เป็นคำถามต่างหากว่าใครกันแน่ที่ทำผิดกฎหมายผมว่าน่าจะเป็นท่านมากกว่าไม่ใช่พวกเราครับไม่เข้าใจไม่ว่ากันครับแต่เวลาที่คนอื่น อยากจะถกด้วยคนอื่นมีคำแนะนำมีคนที่เห็นต่าง แล้วขู่เขากลับมาว่าให้ระวังตัวไว้นะหรือบอกเขากลับมาบอกว่าไม่ต้องมาเถียงกันข้างนอกแต่เนี่ยมันคือการถกซึ่งมันเป็นพื้นฐานของระบบประชาธิปไตยที่จะบอกว่าไม่มีใครสามารถมีอำนาจเหนือกว่าใครหรือมีความคิดที่ดีกว่าเหนือกว่าใครนั่นคือ สาเหตุหลักของการมีสภาเลย
ถูกต้องแล้ว
แต่เพียงแต่ว่าท่านถ้าท่านเปิดใจรับฟังหน่อยก็อาจจะสามารถที่จะแก้ปัญหาประเทศให้ได้ดีกว่านี้ช่วงที่ผู้แทนราษฎรสสสุรเชษฐ์พูดเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับคมนาคม
อันนี้ผมก็งงนะว่าท่านเข้าใจคำว่าบูรณาการมากน้อยแค่ไหนครับ มันไม่ใช่ว่าบูรณาการต้องทำทุกอย่างพร้อมกันนะฮะมันต้องไปดูเหตุผลความคุ้มค่าของโครงการอย่างทำถนนกับทางรถไฟล้อกันไปเนี่ยมันแย่งลูกค้ากันเอง demand ก็คือความต้องการจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเพียงแต่เขาจะใช้โหมดไหน นั้นแทนที่จะทำ ที่เดียวกันซ้อนกันเนี่ยถ้าทำถนนทางนี้ทำรางไปอีกทางหนึ่งมันจะคุ้มกว่าแล้วก็เปิดพื้นที่ในการพัฒนาได้มากขึ้นนะฮะคือท่านต้องเข้าใจนะครับ ไม่ใช่อยากอย่างเดียวแต่ท่านก็บอกว่าอยากให้เกิดเมืองใหม่ทำแบบเดิมไม่ได้อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะฮะผมก็อยากให้เกิดเมืองใหม่แต่ที่ท่านตั้งงบมามันไม่ใช่ ท่านอยากจะสร้างแต่ถนนจะกินหัวคิวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แล้วท่านก็มาบอกว่าถ้ารักประชาชนจริงต้องร่วมมือกับยุทธศาสตร์นี้ผมเนี่ยรักประชาชนจริงนะฮะแล้วก็เสียดายเงินภาษีที่ท่านผลาญไปกว่ายี่สิบล้านล้านตั้งแต่มหาประยุทธภัยเข้ามาเนี่ยครับผม แต่ท่านก็บอกว่าใช้รูปแบบใหม่ พี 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 นะฮะ Public Private Partnership ตัวท่านเนี่ยเข้าใจหรือยังว่า พี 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 มีกี่ประเภทเมื่อไหร่ควรจะใช้ พี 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 แบบไหน
พลเอกประยุทธ์เลิกพูดเรื่องคมนาคมแล้วก็มาพูดเรื่องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
มันอาจจะคิดถูกคิดผิดคิดไม่ดีแต่ท่านก็มันยังไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแต่ว่าเราก็มีแนวคิดอย่างนี้ส่วนใดก็ตามที่เป็นส่วนเดิมชุมชนเมืองเดิมมันก็ต้องทำไปด้วย ไอ้เส้นใหม่มันต้องทำขึ้นมาบ้างมันไม่สามารถจะทำทีเดียวได้ทั้งหมดหรอกนะครับเพราะนั้นผมคงคงไม่ฉลาดน้อยขนาดนั้นหรอกนะเพราะนั้นก็อย่าดูถูกสติปัญญาผมมากนักก็แล้วกัน แต่โอเคครับผมก็รับฟังความเห็นของท่านท่านบอกว่า พร้อมจะถกเถียงกับผมผมไม่ไปเถียงกับท่าน ท่านใช้คำพูดแรงไปผมไม่ไปเถียงกับใครหรอกครับนะเพราะผมเถียงสู้ท่านไม่ได้อยู่แล้วเพราะท่านเป็นอาจารย์เก่าที่ปรึกษาโน่นนี่เยอะแยะผมดูประวัติท่านมาท่านก็เก่งของท่านนะครับที่ปรึกษาบริษัทใหญ่ที่ปรึกษาสถาบันโน้นสถาบันสถาบันนี้ผมไม่เก่งเท่าท่าน แต่ผมจริงใจกับนะส่วนใดที่ต้องไปบูรณาการกันหน่วยงานอื่นมันก็มีโครงการอย่างนั้นออกไป แต่ก่อนมันไม่มีแบบนี้หรอกครับ ก็เราก็เริ่มมาไงก็ทยอยบริการมามันไม่ทันใจท่านหรอกครับ ไม่ทันใจที่จะเปลี่ยนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราได้ไม่ทันใจหรอกครับ
คืออะไรครับผมไม่เข้าใจ
อืมเขาก็บอกว่ามันเปลี่ยนไม่ทันใจ มันเปลี่ยนไม่ทันใจเราหรอกสถาบันชาติสถาบันกษัตริย์เปลี่ยนไม่ทันใจหรอก เราก็บอกว่า ไม่ใช่ที่ไม่ทันใจเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงของนายก รัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาต่างหากที่เรารอมาแล้วหกปีที่ท่านไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แถม แทนที่ท่านจะสำนึก แทนที่ท่านจะตระหนักท่านกลับไปดึงเอาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มากลบเกลื่อนความผิดของตัวเองซะอย่างนั้น คนที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนั่นคือนายกรัฐมนตรี แล้วเราก็ไม่รอแล้วด้วย ไม่ทันใจเราจริงๆ
ตรรกะวิบัติครับ คนเห็นต่างไม่ใช่คนชังชาติ พวกเราเป็นคนที่รักชาติไม่แพ้กับคนอื่น แล้วก็คิดว่าอนาคตของเรายังจำเป็นที่จะต้องพัฒนากันต่อไป เพราะฉะนั้นเห็นต่างไม่ใช่ชังชาติครับ